เป็นกล้องของลูกค้าส่งมา service นะครับ เราจะถ่ายเก็บไว้ เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ เป็นกล้องเก่า เปิดตัวประมาณปี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ หน้าจอจะมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ประมาณ สาม นิ้ว แล้วก็เซ็นเซอร์อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายความเร็วต่อเนื่องได้ประมาณ สามถึงสี่ ภาพต่อวินาทีนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ข้อมูลเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปหาดู ถ้าสมมติว่ามีใครสนใจนะครับ ผมจะมาเปิดดูเพื่อเช็คว่ามันปกติก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ สามารถเปิดได้ปกติ แต่ผมจะไม่ตั้งวันที่นะครับ ผมข้ามไปเลย โหมดต่างๆสามารถปรับได้ปกตินะครับ มีค่อนข้างที่จะหลากหลายโหมด คล้ายๆกับกล้องยุคปัจจุบันนะครับ ที่จริงมันก็ทำมาตั้งแต่กล้องฟิล์มแล้วแหละพวกนี้ พวกโหมดต่างๆ ผมจะลองมาปรับที่ เอ วี นะครับ เพื่อที่จะถ่าย อาจจะถ่ายในที่แคบๆ อาจจะไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์คิดนะครับ สิบแปดห้าห้า ที่ติดมากับกล้องในยุคนั้นนะครับ ระยะ ห้าสิบห้า รู้สึกว่า ห้าสิบห้า จะใกล้เกิน แต่ยังพอถ่ายได้ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าภาพจะออกมาแบบไหน เพราะผมไม่ได้เล็ง และกล้องรุ่นรุ่นนี้มันไม่มี live view อันนี้อยู่ที่ เอฟ ห้าจุดหก นะครับ ถ้าเราซูมเข้ามาที่ เอฟ สิบแปด มันก็สามารถปรับ เอฟ สามจุดห้า ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับไปที่ F สูงสุดนะครับ ได้ที่ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนในเมนูตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับปุ่มดูภาพ ซูมดูภาพได้นะครับ รุ่นนี้มันไม่มี Live View นะครับ อาจจะใช้งานไม่สะดวกสำหรับคนที่ติด Live View ประมาณนี้นะครับ